วันนี้กบมีสปาเกตตี้ผัดไส้อั่วเบคอนทอดนะคะ น่าทานใช่ไหมวันนี้เราเพิ่มรสชาติด้วยตัวเบคอนที่จะมีความเค็มแล้วก็ความกรุบ วิธีทำง่ายๆ ตอนนี้สิ่งที่กบใช้เนี่ยคือเส้นสปาเกตตี้เบอร์2นะคะ จะใหญ่กว่า Angel Hair นิดนึงพอดีหาซื้อเบอร์1ไม่ได้ ก็อันนี้ก็โอเคนะ เสร็จแล้วเวลาลวกเนี่ยข้างถุงเขาจะเขียน6นาที ให้ใช้เวลาแค่5นาทีพอนะเราเอาขึ้นเลยพักไว้ และใช้น้ำมัน2ช้อนโต๊ะ นะ เจียวกระเทียม ที่เราจะใช้โรยหน้านี่นะคะ พอกระเทียมเหลืองสวยปุ๊บตักขึ้น เสร็จแล้วเราก็ทอดพริก พริกนี่เราแช่น้ำล้างน้ำก่อนนะ พอทอดพริกเสร็จเอาพริกขึ้น เอาน้ำมันที่เหลือดังนั้นน่ะ มาทอดไส้อั่วนะคะ เวลาทอด มันจะมีน้ำซอสของไส้อั่วเนี่ยออกมานะ มันจะหอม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 มา น้ำมันจะออกมาสีแดงเลย เก็บไว้นะ เสร็จแล้วเอาไส้อั่วขึ้น เอาน้ำมันผ่านกระชอนนิดนึง เพราะว่าเศษไส้อั่วมันจะมีตกตกตกนะคะ เราเอาน้ำมันตัวนั้นน่ะมาใช้ น้ำมันตัวนั้นเราเอากลับมาเจียวกระเทียมนะ อีกชุดหนึ่ง นะ ไม่ต้องเหลืองละค่ะนี้ เอาแค่พอหอม เสร็จแล้วเราก็เอาเส้นลงไปผัดคลุกกับน้ำมันตัวนั้น ปรุงรสด้วยเกลืออย่างเดียว ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มแล้ว ใช้ตอนนี้กบผัดใช้เส้นอยู่ประมาณ500กรัมเส้นดิบนะคะ แต่กบใช้เกลือประมาณ1ช้อนโต๊ะ ให้มันรสชาติออกเค็มอ่อนๆพอแล้ว นะ เพราะทำไม เพราะ ไส้อั่วก็มีความเผ็ดและก็เค็ม นะ เบคอนก็มีความเค็มอยู่แล้ว อย่าเค็มเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะมากับเครื่องอยู่แล้ว เมื่อเราผัดไปเรียบร้อยน้ำมันเข้าซึมเคลือบเส้นแล้วเนี่ย เราก็จะเอาไส้อั่วกับเบคอนเนี่ยลงไปคลุก นะคะ ปิดไฟใส่ใบโหระพา สังเกตว่า โหระพากบนี่ยังเขียวอยู่เลยนะ โหระพาไม่จำเป็นต้องสุกนะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยเอาลงคลุกเสร็จ หักพริกทอด ลงไป หอม นะ ถ้าอยากทานเผ็ดก็หม่ำพริกทอดเอานะ ตักใส่จานโรยหน้าเสิร์ฟด้วยกระเทียมเจียว ทีนี้เราก็มาชิมกัน ใครเนี่ยทานสปาเกตตี้ด้วยตะเกียบกบง่าย แต่หรอกเมื่อกี้เอาไปผัดขี้เกียจล้าง เส้นจะมีความเค็มอ่อนๆนะคะ หอมพริกทอด หอมกระเทียมเจียวเรียบร้อย แล้วจะมีความเผ็ดนิดๆของพริกทอดที่เราทอด น้ำมันที่ออกมามันเผ็ดนะ จะบอกไว้ก่อน แล้วก็จะมีความหอมของไส้อั่วด้วย 500 กรัมใช้น้ำมันแค่2ช้อนโต๊ะเองเพื่อสุขภาพ